เราคลัง
นะครับ ผมก็พาทุกท่านมาดูสวนผักอีนูนนะครับ ที่บ้านจระเข้มากนะครับ อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่ สงสัยมีอยู่แห่งเดียวของตำบลจระเข้มากนะครับ ที่มีผักอีนูนดูนะครับ เยอะมากนะครับ โอ้โห นี่ครับ ก็คุณตาคุณยายบอกว่า ตอนนั้นก็เกือบตายหมดเลยนะครับ เพราะช่วงเดือนมีนาเมษานะครับ ที่มันอากาศร้อนมากจนเหี่ยวนะครับ
เออ មួយថ្មី
แต่ว่า ถึงเดือนพฤษภาคมมานะครับ ก็ฝนตกได้สองสามรอบนะครับ ก็ทำให้ผักอีนูนก็ออกช่อนะครับ เริ่มออกช่อใหม่นะครับ นะครับ คุณตากับคุณยายบอกว่า ปลูกทีเดียวกินได้ตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็เป็นสิบๆ ปีแล้วนะครับ นี่ก็เริ่มออกดอกนะครับ นี่ครับ เริ่มออกดอกนะครับ พอเมื่อ 2 เดือนที่แล้ว คุณตาคุณยายบอกว่ามันตายเกือบหมดนะครับ มันเหี่ยวตายเกือบหมดนะครับ แต่ว่าฝนตกแค่เดือนพฤษภาคมมาก็เริ่มออกดอกนะ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ โอ้ เต็มเลยนะครับ นี่เต็มเลยนะครับ นี่ โอ้ เดี๋ยวฝั่งนู้นก็ออกช่อนะครับ นี่ออกตามแขนงนะครับ เยอะมากนะครับ นี่ เต็มเลยครับ เกาะข้างๆ ก็มีนะครับ นี่ก็คุณยายบอกว่าเดี๋ยวสักไม่ถึง 1 เดือนก็อาจจะเก็บขายได้อีกนะเนี่ย นะครับ นี่ กับว่าปลูกทีเดียวเก็บกินได้ตลอดชาตินะครับ ตลอดปีนะครับ นี่ก็นู่นนะครับ เข้ากันนะครับ คุณยายก็กำลังไล่ <laughs> ได้นกจากทุ่งนาดูนะครับ <laughs> ไล่นกดูนะครับ
ทรมาน
<laughs> ทรมาน สู้ๆ ไป <laughs> ก็มาทำสวนด้วย ก็ไล่นกด้วยนะครับ สุดยอดเลย ทำกันแค่สองคนตายายครับ แน่นอนจริงเลย